และต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า แดกซะ แดกซะสิคะ บอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะสิครับ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
ก็แดกกันซะ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
และต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
เชิญรับประทานนะครับ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า แดกซะ แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า แดกซะ และเฮียวิชัยต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
โอ้โหบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
แดกซะและต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
แดกซะแท้แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
แดกเข้าไป แสบหูแล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะครับ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
ทานเถอะค่ะ
โอ้ยและต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
และต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า แดกซะ แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า แดกซะ แล้วก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า แดกซะ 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 แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ